สบายดีป้าลุงอันทุป้าลุงก่อน ทุมางามแน่ หันมาหันมา หันมาทุกันทุ นี่ สบายดีป้าลุงพี่น้องเอ้ยพี่มาทาง พี่มันหกไปทาง ล่มนะเฮ้ยอย่าแล่น แดดออกแล้วพี่น้อง พาน้องไอรินมา เก็บหมักพริกไปขายพอได้ค่านมกับพี่น้อง ให้เสื้อปูน่ะพี่มาทางพี่ มา ล่มนะเฮ้ย ห้องมันรูปปูน่ะ เก็บมาไปเตียวไหม
ต้องกองบ่
เออ มา หญ้ามีอยู่ยัง มันเป็นปะเกิบน่ะ ฮะ มาเตียว มาเตียว
นี่บักพริก
มาเตียว
บ่แม่นบักพริก
บ่แม่นบักเตียว
น้องของ
ลงคลองนั่นแล้วยังว่า
ของปากก่อน แม่น้องของ
ลงคลองเลยเลยเฮ็ดเลี้ยวเห็นอยู่ไม่เห็นบ่ ฮะ ฮะ
พอเราอยากลง
อย่าลงไปสิเลย มึงแน่แต่พังมันเจินจะหมดกัน คือมีลงเอาอยู่หลุม
พอเราอยากว่าอะไร
ยังมือหาหญ้าหญ้ามีอยู่อยู่ ปาน้ำหึ่นนี่ได้นี่เนาะ แดงจึงครึ่งอยู่ น้ำใกล้สิเต็มพังเลย น้ำเสนะเต็มพังเลยเขาว่า
อีว่า
เออ
เราอยากเราอยากมาเปล่า
ฮะ อย่าห้ามหาป้าในเลยมีแม่นบ่อนนั้นอีร้อยห้ามหาป้าได้อันนี้ บ่อนอีร้อยห้ามหาป้าอยู่เตอร์พูนอยู่ไกลๆพูน พา พาลงมาคลองเพราะว่าอยากข้ามหาป้าว่าซั่น ของพาเพิ่นไปหาป้าอั่น อยู่อุบลเอ่ออยู่เขมราฐนั่น ปีแล้วนี่พี่น้อง ปีนี้จักสิได้ไปหรือบ่ มาเห็นน้ำคลองแล้วอยากไปหาป้าว่าซั่น พาเพิ่นนั้นขี่เรือข้ามคลองไปหาอั่น ป้าเพิ่นนั้นอยู่เขมราฐปีแล้วนี่ มาเห็นคลองบัดใดอยากไปหาป้าว่าซั่น อย่าอมมือนะ อย่าไปเพ้อข้อย <laughs> อย่าอมมือ ไปไปเก็บมาเตียวไป เห็นไหม
แม่บอกแกไป
เก็บมาพริกอีร้อยอันแล้ว เก็บมาพริกอีร้อยอันแล้ว
เออพอกันรู้เลย
นานไปเหยียบกงมัสลีเนี่ย แล้วบาดนี้ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อืมมาเตียวก็ไปจังเน่าอันนี้ เน่าขาต้น
เพราะอันนี้
อืม อย่าไป อย่าไปบ่ายเด้ออย่ามันแสบเด้อ เก็บเมื่อกินก่อนพี่น้อง เราอย่าไปบายมันสิแสบ
เราอยากเก็บ
พอแล้วอย่าดึงงั้นมันหักหญ้าเด้หักไปเด้นี่ อืมเอาสมพอได้กินแล้วคันนั้นนี่
น้องมาเรีย เพราะนี่ก็ลอยแล้ว
เออมันเน่าแล้วนะ บอกว่าอย่าไปเด็ดมันนั้นหาดทั้งหญ้านะ เสียงเหือดูดหิน ดูดหินดูดทรายแล่นอึ้นทึ่นอยู่
พอกลับเลย
จับไปเสือ มื้อแน่มาเตะสุกละร้อนอยู่นี่ หมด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  อืมพวกเหือดูดหินพี่น้อง ผู้ไปอยู่นำปู่ท่าไป
ไม่บอกกัน
พอเก็บมาเตี๋ยวนะอย่ามามันหมด
ไม่ไปนะ
ไปผู้ไปทางผู้ไป
อืม
ยังยัง
มาหน่อย
ยัง
เอามันเน่า
หืม
นี่
เน่านะอย่าว่าเลอะเอานะ ฝนตกใส่หลายก็จะเน่าเป็นพริกก็ได้ ปาดพี่น้องเอ้ย เก็บบ่แล้วซ้ำเก็บบ่ทั่วซ้ำเออ ไปเลยกก เก็บเปิดได้นี่ ฮะ เก็บหมวก หมวกกก โอ้ยจะแม่นเด้เก็บมาเตี๋ยวก็บ่แล้วพี่น้อง สอไอรินสอบ่ได้ขายแล้วคันแนวนี้ ไอรินสอเลย คันบ่มื้อหน้าลงมาเก็บใหม่พี่น้อง เอาแต่พอกินนะพี่น้องคันแนวนี้ ไอรินสอเลย พอกินในซ้ำนี้ก็กินบ่ทันแล้วพี่น้อง ซ้ำนี้ก็ ซ้ำนี้ก็กินบ่ทันแล้ว เฮ้อเฮ้อ หมวกตก เออเออทานแล้ว ซ้ำนี้ก็กินบ่ทันแล้วมันสิเน่าเลย เอาเมื่อแต่ก่อนน่ะก็กินนำบ่ทันเน่าเฮ้อ เออ ฮะ เออทานแล้วแป๊บนึง ตกก็ไปแล้วสิเก็บดอก ทานแล้ว โอ้ยังสุกหุ่งอยู่พี่น้อง พริก พริกน่ะดกดกเด้อพี่น้อง ไอรินผัดมาสอซะ ต้นน้อยๆนี่ก็ เต็ม ฮะ หมวกกก หืม ก็ไปตึกแฮแต่อันนั้นได้ได้ขนาดน้อง
เออ มันขึ้นคือคุณ
แต่ข้างหัวดอนนี่
ดอนหนานี่มันไหล แม่ที่ไหลคอนปลากดปลา ปลาแหละชุดลายปลากดแหละ ปลาเป็นไรตัวเก่า
หลายกอ
วานคือเป็นเตอร์ เออ เป็นเตอร์เจอเป็นชุดนั่นน่ะชุดกล้อง ไหลเข้ามา บดลงเลย ได้
เนื้อ ไปมือปะ มือเฮ้ยซ้ออยู่ ลงนะฮะ เก็บเอา
จะมาเลย
อาโต หนูใหม่กระสะ แล้วลุละลอนอยู่ โอ้ เมื่อไรพี่น้องไอ้ไอรินซอพอได้กินพี่น้อง